ผมไปเคยเคยไปเยี่ยวปั๊มอื่น
ครับ
หกเจ็ดขวบพอเยี่ยวสักพักสาวประเภทสองกระเทยนั่นแหละ
อ่าฮะ
เขามาบอกไอ้หนูไอ้หนูขอดูกางเกงในหน่อย
เฮ้ย
ดูสิ
จะบ้าหรือกระมัง
ปั๊มนั้นไม่ปลอดภัย
ก็เลย
ออกไปเยี่ยวปั๊มเจ็ตจนถึงปัจจุบัน
โอ้นี่ดี
ปั๊มเจ็ตนี่ไม่มีกระเทยมาขอดูกางเกงในครับ
เขาขอ
ดมอย่างเดียวฮะ
ใจ
เป็นกระเทยที่จริงใจผมชอบมาก
เออนี่มีชื่อพ่อแนะนำหน่อยครับ
ชื่ออะไรฮะ
คุณชื่ออะไรนะฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้บอกไปแล้ว
ครับ
บอกไปแล้ว
ฮะ
บอกไปแล้ว
น้องแป้ง
บอกไปแล้ว
ชื่อยังไม่ได้ฟังเลย
บอกไปแล้ว
บอกตอนไหนแล้วเพิ่งขึ้นมา
โอ้ยชื่อที่พ่อแม่ตั้งน่ะชื่อว่าบอกไปแล้ว
อ๋อ
เออ
ครับผมนามสกุล
ถามอีก
ฮะนามสกุล
ถามอีก
ยังไม่ได้ถามเลย
พ่อแม่เรานามสกุลถามอีก
อ๋อ
เออแค่นี้แหละ
ครับผม
เอามีแค่นี้ใช่ไหม
รู้
เอาว่า
แล้วคุณล่ะชื่ออะไร
อ๋อผมก็มีชื่อเหมือนกัน
เฮ้ยดูหน้าตาลูกคงลูกครึ่งอย่างเงี้ยมี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปอน
อะไรอ่ะ
เฮ้ยพอตลกเล่นแล้วลุกไปแล้วพอนักร้องมาแล้วเต็มหน้าเวทีเลยเว้ยสงสัยแถวนี้ไม่ชอบดูตลก
<laughs> เขาชอบเขาชอบตลก
เออ สงสัยไม่หล่อเท่านักร้อง
นั่นน่ะสิชอบตลกชอบตลก
เออ ชอบดูตลก
ชอบตบตลก
อ๋อเปลี่ยนก็ได้เป็นในแบบก็ได้
นี่ไง มาพอดีเลย
ในแบบ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋ออ๋อไม่ได้มาดูตลก
วิ่งผ่านไป
ไปเยี่ยวฮะไปเยี่ยวอ่าขอให้น้องๆเดินทางไปเยี่ยวโดยสวัสดิภาพครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเยี่ยวไม่ได้ไปลบไอ้บ้า
เออจริงเลย
คุณชื่ออะไรแนะนำตัวสักนิดหนึ่ง
อ่าชื่อเล่นนี้ชื่อข้าวฟ่าง
ชื่อเล่นชื่อข้าวฟ่าง
ข้าวฟ่าง
ชื่อจริง
ชื่อนายสมศักดิ์
นามสกุล
ประ